เปิดบารมีราชสีห์ คาถาเสกน้ำล้างหน้าเพิ่มมหาอำนาจ จากตำนานหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อปาน โสนันโท วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นที่ยอมรับในฐานะสุดยอดพระเกจิอาจารย์ ผู้ทรงอภิญญา และวิทยาคมที่เข้มขลัง หนึ่งในวิชาสำคัญที่ท่านได้เมตตาถ่ายทอดไว้ คือ คาถาเสกน้ำล้างหน้า ซึ่งเป็นเคล็ดวิชาเพื่อเสริมมหาอำนาจ และตบะเดชะให้แก่ผู้ปฏิบัติ พระคาถาชุดนี้โดดเด่นในการอัญเชิญบารมีแห่งราชสีห์ หรือพญาราชสีห์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความกล้าหาญ และความเป็นใหญ่ ให้มาสถิตคุ้มครองผู้ที่ใช้ ทำให้เป็นที่เกรงขาม และได้รับความยำเกรงจากบุคคลทั่วไป อานุภาพและอานิสงส์ของคาถา ตามคำกล่าวในตำราโบราณ ระบุชัดเจนว่า คาถาเสกน้ำล้างหน้าบทนี้มีอานิสงส์อันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก โดยเน้นผลในด้านมหาอำนาจและบารมี ทำให้ผู้ใช้มีสง่าราศี ตบะเดชะ และอำนาจบารมีบังเกิด เป็นที่ยำเกรงของคนทั้งปวง คุ้มภัยและปราบศัตรู ศัตรูผู้คิดร้ายหรือภัยพาลต่างๆ จะอ่อนกำลังลงและพ่ายแพ้ไปสิ้น ความศักดิ์สิทธิ์จะบังเกิดผลสูงสุดแก่ผู้ประพฤติดีมีศีลธรรม ที่ใช้เสกน้ำล้างหน้าในยามเช้า พระคาถาเสกน้ำล้างหน้า เน้นมหาอำนาจ 1. ตั้งนะโมสามจบ 2. สวดอัญเชิญบารมีแห่งราชสีห์และพระรัตนตรัยด้วย Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อปราชชัง อิทธิฤทธิ์พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อปราชชัง อิทธิฤทธิ์พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อปราชชัง วิธีการปฏิบัติและเคล็ดลับ เวลา ควรปฏิบัติในยามเช้า หลังตื่นนอน ก่อนเริ่มภารกิจประจำวัน ขั้นตอน เตรียมน้ำสะอาดไว้ในภาชนะ หรือขันน้ำหรือแก้วน้ำ ตั้งจิตมั่นอธิษฐานถึงบารมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และคุณพระศรีรัตนตรัย สวดพระคาถาให้จบ กี่จบก็ได้ตามศรัทธา นิยม หนึ่งจบ หรือสามจบ เมื่อสวดจบแล้ว ให้เป่าหรือพ่นลมลงในน้ำที่เตรียมไว้ เพื่อประสิทธิ์พลังคาถา การใช้นี้นำน้ำนั้นมาล้างหน้าให้ทั่วใบหน้า เพื่อรับเอาบารมีแห่งราชสีห์และความคุ้มครองจากคุณพระให้ติดตามตัวไปตลอดทั้งวัน การใช้น้ำเสกนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นการทำความสะอาดใบหน้าในยามเช้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการชำระล้างอุปสรรค และเปิดอำนาจในตนเอง เพื่อให้กิจการงานราบรื่น และมีชัยชนะเหนือทุกอุปสรรค